มาครับเกมนี้อยากเล่นแบทแมน roam ใน rank 99 ดาว <laughs> เอานี่ครับเปิดแบทแมนปุ๊บเนี่ยมาละลินนิดโอ้โห เกมนี้เราอยู่กับเซนเซิร์มนะครับแล้วก็ในเกมนี้ทำให้ผมรู้ว่าลินนิดเนี่ยมันมีเทคนิคบางอย่างนะครับที่ทำให้สู้ตัวหายตัวได้ด้วยนะก็เดี๋ยวมาดูเกมนี้กันนะครับบอกเลยว่าความรู้ใหม่แน่นอน เกมนี้เนี่ยผมเจอแบบนี้เป็นเกมแรกเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเล่นเคนสักเท่าไหร่นะ ตอนแรกนี่ผมโดนไปเนี่ยผมคิดว่าเขาใช้ hack map นะ ก็ในส่วนของพลังแฝงนะครับเราได้เปิดไว้เมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของรูนเนี่ยก็จะเป็นตามหน้าจอนี้เลยครับ รูนแบทแมนหรือเคนเนี่ยก็ใช้เป็นรูนเจาะร้อยตามปกติเลยนะครับเวลาเล่น เคน roam นะครับแล้วก็ draft ในเกมนี้ดีมากนะ คือ carry เราเนี่ยเป็นโจ๊กเกอร์นะครับแล้วแถมเล่นโดยสัตว์เซิร์ฟอีกโหบอกเลยว่าโอกาสที่จะแพ้เลนเนี่ยคือต่ำมากเลยนะครับเราไม่ต้องดูแลมากก็ได้ แล้วก็ late game มาเนี่ยก็มีโอเมที่เป็นตัวหนานะครับคอยแทงให้เรียกได้ว่าเป็น draft ที่ค่อนข้างเหมาะกับ เล่นเคนเลยนะครับ โหแต่ว่าแสนเซิร์ฟขึ้นสูงยังอะ <laughs> อันนี้นี่ผมถอนคำพูดทันไหม เรียบร้อย เกมนี้เลนบนเนี่ยเขามีลินดิ้งไงครับเราก็พยายามเดินเกมเลนอื่นแทนนะครับในช่วงต้นเกมนะ ตอนนี้เราก็รอซาต้า4ด้วยนะครับ เพราะงั้นก็ต้องสักพักนึงอะ แสนเซิร์ฟอยู่ในป้อมน่าจะได้อยู่มั้งครับ เกมนี้ผมก็พยายามกด off lane นะครับจะเล่นง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ต้องรอสตาร์4ด้วยนะครับเดี๋ยวสตาร์4ปุ๊บน่าจะเล่นง่ายขึ้น สตาร์นี่จะเดินเกมช้ากว่ามวยนะสตาร์ต้องรอ4นะครับโหแต่ว่าสายเซิร์ฟโดนอีกแล้ว
I was the real me.
โอ้เรียบร้อยเลย
An ally has been defeated.
ไอช็อตแรกนี่สายเซิร์ฟขึ้นสูงนะแต่ว่าช็อตนี้เนี่ยผมน่าจะไปช่วยสายเซิร์ฟหน่อยนะครับตรงนี้ผมห่วงเรื่องนิดนึงนะครับอันนี้ก็ถือว่าพลาดไปคนละครั้งแล้วกัน ก็ขอโทษสายเซิร์ฟด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลเลย คารานี่ก็อึดเกินจะเอาผมเข้าเป้าไหมเนี่ย อ่ะก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับอีก10วิเนี่ยมังกรจะเกิดนะ
Abyssal Dragon has not
สตาร์นี่ขึ้นไปรอแล้วนะครับ ตอนนี้สตาร์4ละ
Is under attack.
เฮ้ยแล้วนี่เทนโหเจ้าคาป้อมเลย รอบที่3นะแต่ว่าพอไม่มีมวยเนี่ยก็ปิด
An enemy has been defeated.
จ็อกเกอร์ลำบากเนี่ยนะ แสนเซิร์ฟนี่แทบไม่
An ally has been defeated.
เจ็บเลยนะครับดูเลือด ลดไปนิดเดียวเอง ลึกไปหน่อยครับตรงนี้รองเท้าไม่มีครับเดี๋ยวรอสี่ก่อน
Our middle
สตาร์ไปครับรอรับเลย
Has been defeated.
ไปครับจังหวะนี้ โอ้โหแล้วมวยโอ้โหตึงจัด
An ally has been defeated.
โอ้โหนี่มี ulti หลบผมแล้วก็
You have defeated an enemy.
มีไถกลับมาด้วย โอ้ตึงเปรี้ย แต่ก็โอเคครับเทกันไปครับ เดี๋ยวนี้ต้นเกมนี่เบาจัดเลยนะ โอ้โหเลนดิสเปิดตารัวๆรอซ้อนแล้วกันครับ เฮ้ยสวยเลย เอาโอเคครับไปทางเทนได้ครับเดี๋ยวมาต่อ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวมานี่หมด skill แล้วนะครับ
Watch yourself.
ไล่ครับตรงนี้
Into the shadows.
ขี่เข้าไปครับโหเรียบร้อย
You have defeated an enemy.
แต่ว่าเลนดิสโหไล่ดูแล้วกัน เรียบร้อยครับ
You have been defeated.
แหม่ ตัวแก้นวลตัวแก้จริงเว้ย โอ้โหแล้วซาต้า บินจังหวะนี้ สารรอแปะครับโหเรียบร้อยแต่ว่าซาต้าได้คิว
An enemy has been defeated.
ไป
An ally has been defeated.
โอเคอยู่นะครับแล่นไปครับ
I am vengeance.
มาครับตอนนี้เกิดแล้วครับ
I am the night. I
กลางคลิปเข้านะ
am Batman.
เดนนี่รวยเรื่องเลยนะครับ โอ้แล้วสารเซอร์ครับโอ้โหเจอเทนไหน
An ally has been defeated.
เรียบร้อย
Keep to the shadows.
แหมเกมนี้มีกลิ่นนะเนี่ย
Beware of the brush.
เดี๋ยวต้องช่วยสารเซิร์ฟหน่อยแล้วครับ โอ้ลินมาครับตรงนี้
Our Dragon Lane Tower is under
เฮ้ยลินนี่โหอันติหลบได้ โอเมนี่กดเร็วมาอยู่เลยเนี่ยสบายแล้วครับเลนเอาชนะ
Time to end this little game.
โดมที่เขา นี่ดูเหลือเกิน
An ally has been defeated.
แต่อย่าเผลอแล้วกัน ทีนี้ตอนนี้เงิน 2,900 นะครับรวยเอาเรื่องนะส่วนคีร่านี่เงิน 2,500 นะ
The Iron Defense Line has disappeared.
ครับ
Send in the ballista.
ตอนนี้สตาร์ขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวหาเริ่มเปิดไฟกัน ดินดิสตรงนี้
Walk into the shadows.
ไปครับ โอ้เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
นี่ถ้าเขาถึงตัวนี่ก็ตายเหมือนกันนะ แล้วเร็วมากนี่ตัดคีมนะครับ ตรงนี้เราต้องรีบรับการนะโหนี่โดนแท็บด้วย เข้ากลางแทนครับแล้วก็โอเมนี่ไปรับเลนล่างแทนครับ แต่เย็นน้ำมวยนะ
Our middle lane tower
เฮ้ยโดนกันได้
under attack. Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวมาครับตรงนี้ เฮ้ยมีแทงด้วย
Try me.
โอเคครับเคคลิปกลางได้ครับ ไปแล้วครับโอเมน
It's over.
โอ้โหแข็งสวยจัด
You.
โอ้แล้วกลายเป็นไม่ตายเลยโอ้โหทีมเขาอึดเกิน ตรงนี้เพื่อนเราดูเดินซ่าๆนิดนึงนะครับตรงนี้บอกเพื่อนก่อนว่าไม่มีล้างนะวิธีทำนะครับก็ไว้เครื่องหมายตกใจค้างไว้นะครับสักประมาณ2วินะครับแต่ทีนี้พอมันหายไปปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถลากมาตรงไอเทมล้างได้นะครับมันก็จะบอกเพื่อนได้ว่าเรามีล้างหรือไม่มีนะ ดินนี่มาค่อนข้างลึกเลยนะครับ รอตีแป๊บนึง โอ้โหแล้วตรงนี้สบายแล้วเฮดี้มันลึกมากนะ
Defeated.
ดินนี่โล่งเลยนะครับ
Ultimate.
พร้อมหนึ่งครับตรงนี้ เคยได้แสนเซอร์เอาให้โอ้โห double kill เลย ตอนนี้ทาร่าครับ โอ้โหกลายว่าไฟดีสบายแล้วครับตายไป4เลย
Onslaught. Tower.
เกมนำแล้วครับตรงนี้
Your tower has been destroyed.
หลายคนที่ดูมาถึง5คิวเนี่ยก็คงแบบเฮ้ย ไหนช็อตที่มองบอกว่าช็อตแปลกๆอ๋อใจเย็นครับอีกไม่กี่ทีครับใจเย็นครับ
Guess I'm not in Gotham anymore.
ใจเย็นนะครับ
An enemy has been defeated.
โอ้เทนออกเปิดตายนะ อันนี้นี่เอาจริงนี่ถือว่าเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ เวลาที่แบบต้นเกมโดมเล่นดีมากๆอึดมากๆอะไรเงี้ยทีเนี้ย
Time to end this little game.
กลายเป็น ว่าจะเข้า fight ลึกเกินไปนะครับพอเปิด fight ลึกไปเนี่ย carry โดนตัดหลังนะครับเรียบร้อยเลยเป็นปัญหาที่เจอบ่อยครับ
Team has destroyed a tower.
อันนี้ก็สามารถแก้ไขได้ระหว่างเกมนะครับ
Watch yourself. Justice.
อย่างในเกมนี้เนี่ยช่วงต้นเกมนะครับผมปล่อยสายเซิร์ฟเยอะไปหน่อยนะครับแล้วก็แก้ไขระหว่างเกมนะครับ เรารู้ว่าสายเซิร์ฟยืนไม่ไหวเนี่ย แล้วก็มาเล่นกับสายเซิร์ฟนะ
It's over.
ตรงนี้ก็จังหวะที่ทุกคนรอคอยครับ คีร่ากด ulti นะ ไปครับนี่คีร่าโดดครับ แล้วโดนเทนไถครับ และดูลินนี้ครับโอ้ยลินนี้ ulti ใส่ผมเฉย ช็อตนี้นี่ผมร้องท้าเลย ก็เดี๋ยวดู replay กันนะครับ มาครับตรงนี้ไม่โดนทับด้วยเลยนะลินดี้สไลด์มาครับโดนเต็มๆเลย โอ้โห และนี่จะเห็นได้ว่าลินดี้นี่เพิ่งกดเปิดตาด้วยนะครับ ไอช็อตนี้เนี่ยถ้าหากลินดี้มี stack นะครับ จะทำให้สามารถ ulti ใส่ตัวหายตัวได้ครับ ต่อให้มองไม่เห็นเนี่ยก็ใส่ได้นะครับ ตอนแรกนี่ผมไม่รู้ไง ผมก็เอ้ย hack แบบหรือเปล่าเลยวันนี้นะ แต่พอเราไป test ในโหมดฝึกซ้อมเนี่ยโอเคครับ มันล็อกได้นะครับ
I've got this.
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ของผมเลยนะ แต่ว่าถ้าหากใครเจอตอนแรกก็รอเหมือนกันนะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าเขาใช้ hack แบบนี่เล่นเอาไม่กล้าเดินเลย ตอนนี้ทาร่าอยู่ตรงมังกรนะครับ แล้วก็4คนอยู่ป้อม2นะครับ ตรงนี้รอคีร่าก่อนนะครับ เราคนน้อยกว่านะ ห้ามเปิดไฟนะครับ ประคองพอ
Keep to the shadows.
โอเมไปโซนแล้วนะ
Over.
รอคีร่าบวมหนึ่งครับ โคแล้วโอเมครับโดนละ
An ally has been defeated.
โหเรียบร้อยครับตรงนี้ถอยเลยคนน้อยกว่าครับเลือดเขาเยอะอยู่เลย
An ally has been defeated.
โอ้และเทนครับมาลึกแล้ว
An enemy has been defeated.
โหสวยครับตรงนี้เรียบร้อย
Ultimate.
ตรงนี้แก้คืนให้ได้ครับ ทีมเราตายไป2ครับทีมเขาตายไป2ครับ ต่อทาร่าได้ครับตรงนี้ทาร่าหมด skill แล้ว
It's over.
ตามอีกแล้วครับ
You have defeated an enemy.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ทีมเขาตายไป3ครับ ได้เวลาสวนเอาป้อมคืนแล้วครับ
Watch yourself.
เวลาเปิด fight เนี่ยถ้าเราคนน้อยกว่านะครับ ถ้าเกมไม่ทำจริงเนี่ยห้ามเปิดนะครับ
Time to end this little game.
มาครับตรงนี้
Over.
อยู่2ใบครับ ulti ฟรีครับเอ้าแล้วฟิกไม่ติดโหเรียบร้อย
You have been defeated.
โอ้ กลายเป็นผมที่พลาดบ้างแล้ว
I am vengeance.
คราวนี้เขินครับเขาตัดเลยแล้วกัน
I am the night.
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหว
I am Batman.
มาครับกันแล้วครับดูกันต่อครับ ตอนนี้นี่เกมลองสูสีเลย สูสีเพราะผมพลาดเนี่ยแหละ ใครที่จะได้บำกลาง
Beware of the brush.
ตอนนี้คิวเอามังกรอยู่นะครับ ส่วนทีมเขานี่เอา Dark Slayer นะ เดี๋ยวเปิดให้ก่อนนะครับ
Justice.
เอาโอเคครับได้ทำมังกรไหม
Not in Gotham anymore.
เฮ้ยตอนนี้มวยบอกให้ลิลิตออกทอยครับ ก็ดีนะแต่ว่าออกไวก็ไม่ดีนะ เดินเปิดนี่ครับตรงนี้
An enemy has been defeated.
มา ครับลิลิตตรงนี้
Watch yourself.
กระซวกเข้าไปครับโหทีมอีกรอบครับ ไม่รอดครับ
You have defeated an enemy.
อันนี้ก็เป็นสูตรการขึ้นไอเทมนะครับแรงจัด
An enemy has been defeated.
เลย เอ้ยตรงนี้เทนครับรู้กัน
It's over.
<laughs> ใจอีกรอบครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวดูคิวเลย
You have defeated an enemy.
เกมนี้เนี่ยตอนนั้นที่เล่นอยู่นี่ก็หนาวๆร้อนๆนะครับ
Team has destroyed a tower.
แต่ก็เห็นลิลิตเล่นนั้นเนี่ยยังไงก็ไม่แฮกนะครับก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเป็นบั๊กอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าพอไป test หมดซ้อมเนี่ยทุกอย่างเคลียร์เลยครับ ตรงนี้เดี๋ยวขอเปิดไอเทมให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับเป็น trick การขึ้นไอเทมนิดนึงนะตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าผมมีโบเคนนะครับแล้วก็มี ไอเทมที่เพิ่มในการตีไวชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็เราจะรัดขึ้นดับแดงเลยนะครับเราจะไม่เอาโอมิอามาแทรกนะเราจะขึ้นดับแดงค่อนข้างไวนะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรการเล่นนิดนึงนะครับในการรัดไอเทมนะ ถ้าได้ดับแดงไวเนี่ยแบทแมนจะเก่งมากเลยนะครับ damage จะเยอะกว่าโอมิอาร์เยอะเลย
Team has destroyed a tower.
ก็ได้ผมกาวไปนะครับตรงนี้เดี๋ยวไล่เวทป่าเขาให้เรียบร้อยเลยเอาบ๊อบฟงบ๊อบฟ้าให้หมดเลยนะครับ
It's over.
ปวดทั้งหมดครับอย่าให้เหลือสักตัวเลย บางคนเล่นเคนเนี่ยยังติดใช้ลูกไฟอยู่นะครับลูกไฟ patch นี้เนี่ยจริงๆมันปรับหลาย patch แล้วไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับไม่ต้องใช้ลูกไฟก็ได้ ใช้ล้าจะเล่นง่ายกว่านะครับเข้าออกง่ายดี เจอบนนี้ครับอุ้ยเทนมา ดีนะหนีทัน ไอตอนเล่นอยู่เนี่ยตอนนั้นผมคาใจนะครับผมก็เลยขอเช็คนิดนึงผมลองแบบวับๆดูนะครับดูว่าเขาจะ skill อัดมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
Keep a lookout.
แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับ มาดูตอนหลังนี่ก็ตลกตัวเองเหมือนกัน <laughs> ตรงนี้เราก็พยายามเดินเปิดแบบสูงนิดนึงนะครับหาลินดิสด้วย ลินดิสนี่โรยมากนะ เทนครับ เฮ้ยเทนนี่เขาเดินไล่เลยเนี่ย เฮ้ยโอเมนโหโอเมน
Got this.
เรียบร้อย
An ally has been defeated.
ตรงกลางคลิปเข้านะครับ ดับตรงกลางก็ได้หรือมีคนมากันบ้าน
An enemy has been defeated.
โอ้ท้าตายครับแล้วมวยตรงนี้โอ้โหเรียบร้อย
Ultimate!
ไปครับเข้าไปเก็บตกเลยครับ
Double kill!
โหคีราเอาจัด ไปครับวิ่งเก็บตกเลย
An ally has been defeated.
ต่อที่เทงครับเราไปที่ลินนี่ครับโอ้โหเรียบร้อยเอาเกมจบเกมครับตายห้าเลย
Triple kill! Onslaught! Aced! Your team has destroyed a tower.
มวยนี่โวย <laughs> คลิปเข้าตรงกลางนะครับ เจอดักง่ายหน่อย มวยเกมนี้เล่นดีนะเล่นดีนะครับเล่นดี เฮ้ยสาเซอร์เอาคืนแล้ว <laughs> ตามสูตรเอาโอเคครับจบเกมครับจบเกมค่อนข้างไวครับเจอช็อตแปลกค่อนข้างเยอะนะ ไอตอนเล่นอยู่นี่ก็ยอมรับว่าหลอนนะครับไม่ค่อยได้เล่นเคนนะตกใจหมดเลย อะไรแต่คนนี้ก็น่าจะไม่รู้กันนะครับก็มาแชร์ trick กันแล้วกันนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมเป็น rank 98 ดาวไป 99 ดาวนะครับก็หลักการเล่น แบทแมน roam หรือเคน roam เนี่ยก็พยายามเปิดตัวน้อยหน่อยนะครับ คือฮีโร่ตัวนี้เนี่ยจะได้ว่าถ้าเห็นตัวปุ๊บจะไม่น่ากลัวครับแต่ว่าถ้าหากยังไม่เห็นตัวเนี่ยน่ากลัวมันจะทำให้พวกแนวหลังอย่างมวยอย่าง ลินดี้เนี่ยไม่ค่อยกล้าจ่าย damage สักเท่าไหร่นะครับถ้าหากยังไม่เห็นตัวเรานะ แล้วก็เวลา draft ตัวนะครับ draft ตัวก็พยายามหา carry ที่ดูแลตัวเองได้นะครับแล้วก็ offlane หนาๆสักตัวหนึ่งหรือไม่ก็ป่าหนาๆนะครับก็จะเล่น combo นี้ได้ง่ายขึ้นครับแต่ว่าถ้าหากทีมเราเนี่ยตัวบางทั้งตัวเลยอันนี้หยิบมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ดูตาม draft กันไปแล้วกันนะครับแล้วก็เวลาเจอลินดี้เนี่ยก็ถ้าหากเจอจริงๆนะครับพยายามเก็บ flicker ไว้หน่อยซึ่งลินดี้เนี่ยมันสามารถเปิดหาเคนได้ก็จริงนะครับแต่ว่าเคนเนี่ย damage มันเยอะนะถ้าหากขันวันดีๆนะครับ flicker เข้าไปปา2 1แล้วก็ ulti เนี่ยแตกเลยนะครับก็เรียกได้ว่า มันยังมีช่องในการสวนได้อยู่นะครับก็ถ้าหากจะเล่นเนี่ยก็ลองเล่นตามแบบนี้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของการขึ้นไอเทมนะครับการขึ้นไอเทมเนี่ยก็ หลักๆแล้วเนี่ยมักจะขึ้นดาบแดงไวนะครับโอมิอาร์มเนี่ยอาจจะช้าหน่อยก็ได้นะครับถ้าหากใครคิดว่าต้องเวทป่าเยอะนะครับก็ขึ้นแบบผมก็ได้นะครับที่ มีของราคา740ผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรนะครับมันจะเสริมการตีไวนะครับก็ติดแค่นั้นพอนะครับก็หลักๆก็ขึ้นโบเคนกับดาบแดงไวๆแค่นี้พอนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.